ครับสวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่วง 7899 Channel X 3กันแล้วผมมาวันนี้ก็มาในคอนเทนต์แล้ววันนี้มีเศษเหลืออยู่29 บาททุกคนมาจากอะไรเบ็ดหนึ่งด้วยนะ วันนี้คำว่าเก่าคงมันไม่มีกันมาในกันง่ายๆเพื่อนนะ <laughs> อันนี้ รอบแรกคือประมาณ70 กว่าบาทนะแล้วพอดีเล่นไปแล้วโอ้โห หมด แล้วพอดีเอาเข้ามาอีกก็นั่นแหละ29มาก็จัดเลย มันเหลือเท่านี้อ่ะ ปกติเล่นก่อนหน้านี้สักพักแล้วแล้วก็หยุดแล้วไม่หาอะไรกินมาเพิ่งกลับมาเล่นต่อนะวันนี้เวลาที่เล่นอยู่ที่เวลา เที่ยงคืน 22เพื่อนๆมา เอาหน่อย โอ้โห มันเอาเรื่อง ไม่ธรรมดา โอ้โห เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับ นั่นแหละนี่มันต้องแบบนี้ของดีทีเด็ดเนาะ <laughs> เอาแล้วเรื่องมาโหดแล้วเพื่อน เดี๋ยวจะไปต่อครับผม เยี่ยมเลยจ้า โอ้โอ้ว้าว คูณ6ครับแล้วเอาแล้วอะไรไม่เกิดมันก็ต้องเกิดนะวันนี้ นี่แน่ เยี่ยมยอดแล้วยังไม่ได้ไปเจียว อ๋อมีอีกหรือเปล่า อ๋อเยี่ยม นั่นแหละครับผมอ๋อ นะมีไหม โอ้โหเริ่มเงียบไป นี่มันตื่นเต้นเลยขนาดนี้แล้ว พอเล่นทุนต่ำเนี่ยโอ้โหกาวคอนเทนต์มันนี้ไม่เอาเลยเสียงก็เสียไปเลย <laughs> 29ถ้าได้ขอสัก 200-300เองดีอะ ไม่รู้ถึงไม่ถึงอะ มา เยี่ยมเลยจ้ามา โอ้ว้าวยังไงวายมาจากนี้10ไหลเป็นนิ่มๆครับผมเครวยนี่ไงพาร์ทแถวแรกโอ้โหแม่งพูดเดาไว้ก่อนเลย <laughs> ไม่สนเลยจังวันนี้ พูดเดาไว้รอยเพื่อน คูณ4พาไปแล้วโอ้โห มาโทษ โหดจริงตีแดงเนี่ย ของจริงอะชาย คูณทำไมอะคูณ4นี่คูณทำไมอีกคูณ4เน้นๆทำไม เอาจริงมันก็แตกอะเพื่อนนะ ดูดิไม่ธรรมดาจริงอะโอ้ย คิดถูกละที่เล่นทุนต่ำเนี่ย ทุน29มันคิดยังไงเนี่ย <laughs> จะบ้าตาย มา มีหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่า สวยวะนี่ครับผม มา โอ้โหช่วงนี้มาโหด มาเหมือนโหดโอ้โห คอมโบไป2 บาทแบบนี้ มีต่อหรือเปล่าอย่าไม่แตกไป8 บาทไม่ใช่8 บาทคูณ8ได้ใช้ เอาแล้วไงจากนี้16 บาทเชิดท้ายไปคอมโบนี้จะไปที่24โอ้โหขึ้นมาที่59 บาทเพื่อน โอ้โหที่มันโหดอะไรแบบนี้ โอ้โหเยี่ยมเลย มา โอ้โห นั่นแล้วอ๋อไม่ถึงบาท ชีวิตนี้ไม่เต็มบาท <laughs> โอเคทำไม9 บาทนะ โอ้โหทำไมเวลาเที่ยงคืนมันก็ดูเดือดเหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้เล่นมันเที่ยงคืนต้นๆหนึ่งไม่หาอะไรกินมาโอ้โห ก็นะ รอบแรกแรกสุดนะได้เลย หลังจากนั้นนะโดนซวบมาขอ อาการแมวซวบเพื่อนๆน่ารู้ว่าจะเป็นไง <laughs> สวบแมวส่งไงไหมเบ็ด2ขึ้นมาขนาดนี้70 บาทแล้ว ก็ถือว่าดีนะ คอยถึง100ผมกล้าห้าวเลยบอกเลย มันไม่ได้กลัวด้วย แต่จริงก็เสียดายถ้ามันหมดไปเลยพอสาปั้นมารู้สึกแบบแม่งกูปั้นถุยกูปั้นมาขนาดนี้ <laughs> ถ้าไม่ได้ไม่รู้ว่าไงนะ80 บาทเลยไหมอีกนิดเดียวถึง100แล้วเพื่อน โอ้โห ถ้าเล่นให้ถึงพันผมว่า ไม่ถึงอะ ทุนแค่นี้เล่นยังไงก็ไม่ถึงอะผมพูดจริง ใครจะบอกเล่นถึงก็โอ้โห เล่นยังไงวะ <laughs> ไม่เคยเล่นถึงกันเพื่อนนะ ทุนวัน90อะไรแบบนี้ก็มีเฉียดถึงอยู่แต่ก็อาจจะหลายรอบแต่นี้รอบเดียวเพื่อนนะ ทุนนี้ทุน29มา อาจจะมีช็อตว้าวๆให้เราดูได้ โอ้โห ว้าว โอ้โหค่อนข้างเงียบแล้ว แต่น้องมันแตกแทบทุกรอบนะ มันอยู่แต่ว่ามันจะจ่ายเยอะจ่ายน้อยดู ก็โอเคเอาจริงโอ้โหเห็นแบบนี้ก็ หวานเจี๊ยบสิครับผม เอาแล้ว2 บาท เนี่ย นั่นแล้ว เยี่ยม มีไหม มีไหมมีคูณ2 1ที นี่ยอดเยี่ยมเป็นเจียว ยอดเยี่ยมแล้วก็เทียมดองเฮ้ย โอ้โหอย่างเงียบเลย น้อยลงที่60 บาทแล้วตอนนี้ จะขึ้นไป70 80นะไม่ถึง100สักทีไป4หรือเปล่ามา ตัดสินแน่เพื่อนๆนะทั้งหมดก็หมดไปเลย <laughs> ไม่ต้องมาว่าเพราะเอาจริงแบบนี้มันก็เล่นขึ้นยากโอ้โหเล่นสูตรไหนมันขึ้นนะ เบส4นะเบสลูกรักผม ที่จะทำให้ผมรุ่งโรจน์โชติฉาย โอ้โหยังไงจากวันนี้22 บาทโอเคขึ้นมาที่75นะเมื่อกี้ เอาแล้วไงเริ่มขึ้นนะ เริ่มขึ้นแล้วก็เริ่มลงไอ้3ตัวหวานเจี๊ยบสิครับผม โอ้โหชายพลังแมวพลังแมว เมียวโอ้โห86 บาทเพื่อนๆ เอาแล้วคอมโบนี้จะไปที่88 บาท80พูนสวัสดิ์ <laughs> ขึ้นมา150กว่าบาทเลยเมื่อกี้ เอาแล้วไง เฮ้ย เอ็งทำได้หรอ ไม่ธรรมดา เอาแล้วไงคอยสักหน่อย200ถึงไง เพิ่มมีคอมโบสวยๆ โอ้ยมันลุงเฮียเล่น bet 4นานนะตอนที่ขึ้นมา70อ่ะ ไม่เสียเวลาเล่น bet 2ก็ <laughs> กว่าจะขึ้น ว่าพักประมาณช่วงนี้คือช่วงนี้ก็บอกว่า bet 1ดีกว่า bet 2 3เอ้ย scatter เพื่อนๆโอ้โห ว่าลืมคิดเลยว่า scatter ยังไม่โผล่มาโอ้โหมาจนได้ดี มาถูกน้ำถูกเวลาด้วย bet 4มา ได้แค่ไหนก็หยุดแค่นั้นนะ กับไอ้นี่ scatter รอบนี้ free game รอบนี้โอเค มาไม่โลภมาวันนี้ไม่โลภนะครับ ได้น้อยก็มักน้อยล่ะ มักหลายก็ได้หลายครับผม โอ้แต่นี้มักหลายอะแต่ดูทรงไม่น่าจะให้อะไรเลยอะ <laughs> ท้อแท้ชีวิตเหลือเกิน เฮ้ยเครวยมาอยู่ สวยพัด ของโคไฟเมื่อกี้ คิวบา คูบาคูบุญ เยี่ยมเลย โอ้โหซูชิข้าวปั้นโอ้โหอิ่มเลยจุกๆครับ เจอดอกนี้ก็ไปจุกๆกันเลย โอ้ย ขึ้นมาได้โอ้โหมา ดูทรงมันน่าจะพอนะ <laughs> แต่ยังเหลืออีก2เปิดนะเพื่อนนะได้เงินรางวัล super mega ก็400กว่าบาทมา แล้วก็ยังเหลือเปิดสุดท้ายท้ายสุดกับคูณ16เอาแล้ว bet 4ไม่ธรรมดาเอาจริงอะมันแตกมันก็แตกเยอะอะ จบจากไปอย่างเงียบสงบ ได้มาทั้งหมดที่441บาทนะสำหรับวันนี้ก็โอ้โหมาจริงๆสุดจริงๆ แม่งกะเงี้ย200-300นี่ก็ถือว่ายากนะขึ้น600โอ้โห <laughs> สำหรับนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้เพื่อนๆนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม